ครับสวัสดีครับวันนี้ครับติดตั้งกับ YAMAHA FINN ครับ 115i ครับตัวนี้ตัวปี 2020 นะครับตัวนี้นะครับ ตัว 2020 ก็จะเป็นระบบเบรกตัวนี้รุ่นใหม่นะครับ ก็นะครับก็ติดตั้งรีโมทกันขโมยครับ MAS ครับตัวนี้เช่นเคยครับ ในชุดรีโมทให้ 2 อันนะครับ ใช้งานได้ทั้ง2อันครับสำรอง 1 อันใช้ว่า เอาไปใช้งาน 1 อันนะครับ ก็นะครับเดี๋ยวเราเริ่มครับเริ่มจากการล็อกครับล็อกจากแบบล็อกมีเสียงครับ กดล็อกแบบนี้ครับมีเสียงครับเมื่อคนมาโดนรถเราขยับรถเราเลื่อนรถเราครับจะมีเสียงร้องเตือนก่อนครับครั้งแรกนะครับ อันนี้คือเตือนก่อนครับสั้นๆครับถ้ายังจะโดนอีกทีนี้ ร้องยาวเลยนะครับ กรณีอยู่ใกล้ๆตัวรถครับเราสามารถกดล็อกซ้ำไปตำแหน่งเดิมนะครับเพื่อให้เสียงเงียบได้นะครับแต่ถ้าเราไม่อยู่ที่รถเลยครับเราไม่ได้ยินเราไม่รู้นะครับ รถจะร้องประมาณ30วินาทีครับแล้วเสียงยังเงียบไปเองนะครับ โอเคครับต่อไปล็อกแบบโหมดปิดเสียงครับกด2ครั้งครับช้าๆนะครับอันนี้คือล็อกโหมดเงียบครับกรณีเราไปจอดที่ที่เราไม่อยากให้มีเสียงรบกวนผู้อื่นนะครับอันนี้คือจะไม่มีเสียงร้องจะมีแค่สัญญาณไฟเลี้ยวกระพริบครับให้รู้ว่ามีการขโมยทำงานอยู่นะครับ อันนี้คือโหมดเงียบเจาะเหมาะกับการจอดสำนักงานโรงพยาบาลสถานที่ราชการที่งดใช้เสียงครับ โอเคครับต่อไปครับ ปุ่มข้างล่างนี้เป็นปุ่มค้นหารถครับ ค้นหารถเรียกรถเช็คสถานะรถครับอันนี้คือกดเราจะมีการตอบรับกลับมาจากตัวรถครับให้เรารู้ว่าตำแหน่งรถเราอยู่ตรงไหนนะครับ เป็นการค้นหาได้ทั้งแบบมีเสียงแล้วก็ไม่มีเสียงครับ อันนี้คือมีเสียงอันนี้คือแบบไม่มีเสียง ครับ อันนี้หมดเงียบไว้ก่อนแล้วก็จะค้นหาแบบไม่มีเสียงก็ได้นะครับ โอเคครับต่อไปครับจะเป็นการสาธิตครับการสตาร์ทด้วยรีโมทนะครับ เดี๋ยวกุญแจออกให้ดูครับไม่ต้องใช้กุญแจครับก็สามารถสตาร์ทรถได้นะครับ สตาร์ทด้วยรีโมทครับกด2ครั้งครับตรงนี้ครับ อันนี้คือเครื่องติดแล้วครับก็คือสามารถขับขี่ได้เลยครับตามปกตินะครับ โอเคครับดับเครื่องครับ ครับต่อไปจะเป็นการสาธิตครับการใช้กุญแจสตาร์ทตามปกตินะครับแต่เราสามารถสั่งดับเครื่องได้ด้วยรีโมทนะครับ สตาร์ทด้วยรีโมทสตาร์ทกุญแจดับสั่งดับด้วยรีโมทได้นะครับ ครับเครื่องดับนะครับ โอเคครับต่อไปจะเป็นการสาธิตครับการถูกโจรกรรมนะครับเมื่อเราล็อกไว้นะครับ จะล็อกแบบปิดเสียงหรือเปิดเสียงก็ได้นะครับ การขโมยทำงานเหมือนกันครับ เมื่อถูกกุญแจพีหรือว่าเหล็กแหลมครับที่เขาแทงทำลายเบ้ากุญแจตรงนี้ครับแล้วเขาจะไข on นะครับ ไข on ปุ๊บรถจะร้องทันทีครับแล้วระบบจะตัดไฟครับจะไม่สามารถสตาร์ทรถได้นะครับดูครับกดไข on ครับ ตัดไฟแล้วนะครับสตาร์ทต่อไม่ได้นะครับ ดับก็ไม่หยุดร้องนะครับดับกุญแจก็ไม่หยุดร้องนะครับ จนกว่าจะมีการกดที่รีโมทเรานะครับถ้าเรายังไม่เห็นตัวรถอย่าเพิ่งรีบกดคลายล็อกให้เขาครับให้เรากดล็อกไว้ก่อนนะครับ แต่ถ้าเราเห็นตัวรถแล้วว่าไม่มีคนอื่นอยู่แล้วเราค่อยกดคลายล็อกได้นะครับ แล้วกุญแจก็จะกลับมาใช้งานเหมือนเดิมได้ปกตินะครับ โดยที่รถไม่ร้องนะครับ โอเคนะครับ อีกกรณีหนึ่งที่เราลืมล็อกรีโมทกันขโมยตัวนี้ครับ การขโมยจะไม่ทำงานครับเพราะว่าเราลืมล็อกไว้นะครับเมื่อรถถูกขายถูกสตาร์ทขึ้นมาหรือว่าถูกขับขี่ขึ้นมาที่เรามองเห็นนะครับ กรณีนี้เมื่อรถถูกขี่ขึ้นมาโดยผู้อื่นนะครับเราสามารถกดล็อกรถทันทีได้เลยครับ กดล็อกรถอย่างเดียวเลยครับไม่ต้องกดปุ่มอื่นครับ กดแล้วรถจะร้องแล้วรถก็จะดับไปนะครับดูครับกดล็อกครับ รถดับแล้วนะครับ สตาร์ทไปต่อไม่ได้นะครับ ดับกุญแจก็ไม่หยุดร้องนะครับ จนกว่าจะกดที่รีโมทเราครับ เราถึงจะใช้งานได้เหมือนเดิมตามปกตินะครับ โอเคนะครับก็เรียบร้อยครับกับการรีวิวการใช้งานครับรีโมทกันขโมย MAS ครับตัวนี้นะครับ พอติดตั้งกับ YAMAHA FINN ครับ จะเป็นฟินตัวก่อนหน้าหรือว่าเป็นฟิน 2020 ก็ได้หมดนะครับโอเคนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ